สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ supersus นะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้ฮาโลวีนมากแล้วนะครับผมก็เลยเอาตัวกิ้งก่าไปแกล้งนะครับ แล้วก็ได้ทำการอัดเสียงไว้แล้วนะ เป็นเสียงที่น่ากลัวน่ากลัวทั้งหมดห้าเสียงนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปกดบัตรกิ้งก่ากันก่อนนะครับ โอเคนะครับมาดูกันก่อนนะว่าจะมีบัตรกิ้งก่าไหม เอาไว้สักสองใบกันพลาด โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีบัตรกิ้งก่าครบสองใบแล้วนะครับ เอ่อบทบาทผู้เชี่ยวชาญตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับทุกคน ผมขอเชิญเพื่อนมาก่อนนะ แล้วเราก็จะใส่บัตรเป็นบัตรกิ้งก่าล่องหนนะครับ กิ้งก่าล่องหน epic ก็จะไม่ตัวโผล่จนกว่าจะปาดนะครับ ไม่ก็ทำลายของนะ แล้วของผมกิ้งก่า epic พร้อมของเสริมด้วยนะครับ เอา เอ่อ ไม่มียานอวกาศนะครับทุกคน พร้อมของเสริมด้วยนะครับ ทีนี้มันก็เลยยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะ เพราะว่าเวลาปาดแล้วตัวผมไม่โผล่ด้วยนะ เพราะว่าผมจะหายตัวอีกสามวินะครับ แล้วตัวถึงค่อยโผล่ โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เข้าไปจอยในห้องของคนอื่นด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นดาวเด่น ผมเดาว่าน่าจะเพื่อนที่ผมผมชวนมามั้ง ไม่ใช่นะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ มา มาดูบทบาทกันนะครับทุกคนว่าเราจะได้เป็นกิ้งก่าหรือไม่
คุณฉลาดพอที่จะเห็น
ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็นกิ้งก่าเรียบร้อยนะครับ อู้ ขอเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทุกคน อัปเดตสุดยอด เท่อะ ถ้าผมเป็นแบ็คแจ็คนี่เท่เลยนะ เอาคือตอนนี้ผมยังเปิดใหม่ไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องน่าจะต้องรอรอบสองนะ เออ โอ้ เออ เพื่อนผมปาดไปแล้ว ไอ้จุเอ้ย ปาดไม่ทัน นี่แน่ หายตัว เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้หายตัวมันก็ตัวมันก็หายเองนะ งานไง บัก บักไวอีกแล้วทุกคน ผมไม่เห็นตัวผมเลยเนี่ย เออ คือ โอ้ย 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 ก็ไม่ได้ โอ้ย ชุอ่ะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทำไมอ่ะ อ้า จอมตะกะ จริงจอมตะกะเลยเพื่อน ไม่ ไม่ ตะกะ อย่ากดนะ อย่ากด เฮ้ย ยังไม่ทันได้แกล้งคนอื่นเลย โอ้ เพื่อนผมตัวกับตะกะแฮะ อืม เราแกล้งคนที่ยังอยู่ไม่ได้ แล้วก็ไปแกล้งวิญญาณคนอื่นแทนแล้วกันนะครับทุกคน
มันเริ่มบ้า
เอาเลยนะ ยังไงเราต้องได้แกล้ง
เอาเรียบร้อยชนะ โดนตะกั่งชนะครับ
ชเวบ โอ
มาดูกั้นว่า ใครจะเร็วกว่าในการกินแล้วก็กินนะ
ผมไม่เคยเล่นแมปอื่นเลย ผมเล่นแต่ยานอวกาศ
ใครจะเข้าใครจะกินใครจะใครจะกินหรือใคร
เดี๋ยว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 นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ
ก่อนมาดูกัน
อืม
อุ้ยโอ้ไม่
โอเคนะครับ
กด กดกินรัวนะ
เสียงเมื่อกี้นี่เป็นเสียงของหมาหอนนะครับ ทุกคน
หมดแล้วอ่ะ
ก็จะเป็น น่ากลัวนิดหนึ่งนะ
เหลือสามสิบสามสิบกว่าวิ
เดี๋ยวผมจะเว้นจังหวะสักนิดหนึ่งไปหาคนอื่น
กดกินรัวๆเลยไหม
ผมไม่รู้ว่า คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ที่ยืนนิ่งๆนั่นน่ะ
ตัวกลางทำไม่ได้เลยไป
คือก็ออกไปแล้วหรือเปล่า นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไปไหน จะไปไหน ไปดิ ที่เดิมอีกแล้ว
มันอยู่ใน
เสียงเมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงของผีร้องนะครับ ชื่อว่า Ghost Scream นะ แล้วก็ไป โอ้ ชนะแล้ว
ฉลาดเลย
เดี๋ยวนะ
อยู่ในท่อ
เดี๋ยวนะ ของพัง
ไอ้ที่แพ้ไอ้โง่อยู่ใน
เย้ ดีใจจังเลยเพื่อน เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด
As it should be.
วู
อยู่ในท่อที่ขี้ขาด
้ นี่
กินได้กี่คนโอ้เป็นหมอไม่
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ